ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
การแข่งขัน จะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไรคูซีน
คุณชาคริตครับแล้ววันนี้ผมขอแจ้งเมนูของเชฟผู้ท้าชิงสี่เมนู
ครับ
เมนูที่หนึ่งปลาทูน่าย่างสไตล์ทาทากิปลาทูน่ามันภูเขาสเต็กปลาทูน่ากับซอสมิโซะสูตรมัตสึเอดะและข้าวปลาทูน่ารสเผ็ดละครับ
โอ้โห
มีรสเผ็ดด้วยนะครับ
ครับแต่เมื่อสักครู่นี้ผมสังเกตเห็นทางเชฟ กระทะเหล็กของเราครับก็ได้เอาครับ
คุณชาคริตครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เชฟกระทะเหล็กของเราทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะครับและเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสูตรลับของเขานะครับโดยการเอาเนื้อทูน่าไปหมักกับกากสาเกนะครับแล้วก็จะทาด้วยมิรินเกลือนะครับแล้วก็สาเกนะครับเขาบอกว่ากากสาเกเนี่ยช่วยปรับความสมดุลในวัตถุดิบที่จะนำมาประกอบอาหารหรือว่าวัตถุดิบที่มีน้ำมันเยอะก็จะช่วยดูดซับออกไปด้วยล่ะครับ
โอ้โห ประโยชน์เยอะมากนะครับ
และผู้ชนะก็คือ เชฟมัตสึเอดะ
และก็เป็นทางด้านเชฟผู้ท้าชิงที่ใช้ศาสตร์แห่งแดนประดิษฐ์ขนานแท้ทำให้เอาชนะเชฟกระทะเหล็กไปได้ด้วยคะแนน หกสิบสี่ ต่อ หกสิบสาม ถือเป็นชัยชนะที่สุดยอดของเชฟผู้ท้าชิงที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย